สวัสดีครับ พบกับ Tiger เอ มิน ที วี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องตอนนี้นะครับ ในกลุ่มไรเดอร์นะครับ ที่เป็น เพจสหภาพแรงงานไรเดอร์ประมาณนี้ครับ ตอนนี้มีกลุ่มของไลน์แมนทั่วประเทศนะครับ ถ้าพูดตรงเลยก็ไลน์แมนแหละนะครับ ตอนนี้ไลน์แมนมันก็ถูกแยกออกมาจาก จริงๆมันเริ่มกระจายออกไปอยู่ต่างตามหัวเมืองต่างๆ ทั้งหัวเมือง อ่าใหญ่ๆ ทั้งตัวเมืองเล็กๆ จังหวัดไม่ใหญ่มาก ก็มีไรเดอร์ส่งอาหารเนี่ยกระจายออกไป เช่นพวก ไลน์แมน Foodpanda GrabFood มีอยู่หลักๆ น่าจะอยู่แค่สามเจ้านี้นะครับ Gojek กับ Robinhood ยังมีเฉพาะในกรุงเทพนะครับ วันนี้ก็จะมากล่าวถึงเรื่องของ ไลน์แมน ที่ตอนนี้มีแฮชแท็กนะครับใน Facebook เนี่ยก็จะเป็นแฮชแท็กว่า สี่สิบ บาทนะครับ ราคาส่งอาหาร สี่สิบ บาท ค่าขนส่งอาหารนะครับ ค่าขนส่งอาหาร สี่สิบ บาท ต่างจังหวัดต้องได้นะครับ ผมก็มา มาอาจจะมาพูดถึงว่ามันเป็นไปได้ยากนะครับ ถ้าคุณได้เป็น เอฟ ซี ผมแล้วติดตามผมเนี่ย ผมก็หลังๆผมจะพูดเสมอว่าการเป็น partner อย่างเช่นที่ผมขับ Grab Car อยู่นะครับ เป็น partner เกี่ยวกับพวก ไลน์แมน ผมก็วิ่งอยู่นะครับ ความยั่งยืนตอนนี้มันน้อยลงขึ้นทุกๆวัน ความยั่งยืนนะครับ บอกเลยว่าถ้าเรายังไม่หันไปหาทำอาชีพอื่นเสริม ไม่ใช่ว่าวิ่งไลน์แมนอย่างเดียว ขับ Grab Car อย่างเดียวเนี่ย มัน มันจะอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ มันต้องทำมากกว่าหนึ่งอาชีพแล้ว ในอดีต Grab Car ก็เคยรุ่งเรืองมาเมื่อห้าหกปีก่อนนะครับ ไลน์แมน ลาล่ามูฟ GrabFood Grab Bike ก็เคยรุ่งเรืองมาในอดีตทั้งนั้น จุดเริ่มต้นมันมีความรุ่งเรืองของมันอยู่ ใน step หนึ่งถึงสาม เดือน หนึ่งถึงหก เดือน หรือปีภายในปีนั้นๆ เมื่อมีคู่แข่งเข้ามานะครับ ตามต่างจังหวัดเนี่ยรายได้เนี่ยต่อรอบเนี่ยสิบห้าบาท สิบหก บาทต่อรอบเท่านั้นเอง ในการไปรับงานทีเนี่ยก็หลายกิโลเหลือเกิน ส่งลูกค้าก็หลายกิโล ค่าน้ำมันก็เท่ากัน แต่ว่าผมมองว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะยึดอาชีพนี้อยู่หรือไม่ หรือเราจะกลับไปทำงานประจำอยู่ เช่น คุณก็กลับไปทำงานประจำ เย็นคุณมารับจ็อบ เช้าคุณมารับจ็อบ เขาไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะครับ บอกเลยว่าบริษัทพวกนี้ หรือจริงๆถ้าถ้าพวกเราไปเป็นเจ้าของบริษัท เขาก็ไม่ได้แคร์ partner อะไรอยู่แล้ว ถูกปะ เมื่อคุณไม่วิ่ง เขาประกาศรับ เอาเงินชวนเพื่อน ห้าร้อย บาท ชวนเพื่อน หนึ่งพัน บาท ในสมัยก่อน Uber X ชวนเพื่อนครั้งละ สองพัน บาทนะครับ ภายในอาทิตย์แรกเดือนแรกเขาก็จ่ายงานให้คุณเห็นงานก่อน ให้คุณมี incentive ที่ดีๆนะครับเขาคุณจะได้ไปบอกกับเพื่อนเฮ้ยมาขับกับข้าพเจ้าสิมาขับกับเราสิ ผมถ้าคุณเป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยใน สามหมื่นหกพัน sub เนี่ยผมไม่เคยชวนมาขับเลย ไม่เคยชวนทำคลิปเชิญชวนมาขับเลยไม่เคย เพราะว่า เราต้องมีใจรักก่อนเราถึงจะมาขับ ถ้าเราคิดมาหาเงินอย่างเดียวเลยอะ มันถ้ามันไม่ได้มันก็ผิดหวังถูกไหม ถ้าเรามีใจรักเรื่องด้านบริการ ด้านด้านพวกนี้ชอบขี่มอเตอร์ไซค์ชอบทำอาชีพพวกนี้ ก็มาทำนะครับ แต่ผมก็บอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะ ไม่ได้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์บ้าง ทุกๆคลิปผมก็จะบอกว่า ตอนนี้จะยืนด้วยอาชีพไรเดอร์เช่นนี้ ยากมากๆคุณต้องหาอะไรเสริม ถ้าคุณติดตามผมเนี่ยในทุกๆคลิปเนี่ยบาง บางคลิปผมก็จะแนะนำอาชีพนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมา ลองดูในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ